<coughs> เออเฮ้ โอเคผมรู้แล้วว่าเราจะไปหา Emblem of Ocean ยังไงคือ เราต้องมาคุยกับผู้หญิงคนนี้ที่ เป็นแฟนของเราหรือเปล่าวะ <laughs> ผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกัน พอเราคุยกับคนนี้เสร็จเนี่ยเราจะได้พิกัดสำหรับกิลฟ็อก เนี่ยเราจะได้พิกัดของเกาะเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็ล่องเรือไปที่เกาะนั้นกันดีกว่า โอ้โหเลือดหมด มา ซีสเน็กมาเถอะ
Not many men dare to wander to Gillfolk's Drop. They're afraid to face the Gillmen,
อ่า
who still hold a deep grudge against men and dire folk for spoiling the ocean.
<laughs> มีลูกธนู ให้ ไม่รู้ เลย
Even though Gillfolk's Drop is the gate to the depths, no one has laid eyes on their underwater kingdom.
เออ ไม่รู้เลยนะว่าต้องใช้อะไรอ่ะ Easy เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ไอตัวนี้รู้สึกจะ เคาน์เตอร์ได้ อ่า อย่างแรกก็ต้องไป เก็บกล่อง ใช่ผมเห็นกล่องอยู่ข้างบน ครับนี่อะไรอ่ะ ถนนเส้นนี้จะนำไปถูดริฟโรดเหรอ อ่า ว่ามันไม่น่าใช่ XP น่าจะเป็นมานา มากกว่า นี่ได้ปะ โอเค เข้าได้ สวย สวยงาม อารามแท้แลตะลึง ไปเจอเป็นครั้งหนึ่งนะคะแค่อย่างตึงใจ นี่อะไรอ่ะ มีธุระอะไรที่จะเข้าบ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 า ฮันนี่ยูโร อะไรนะ Are you bring the honey ถ้านายเอาน้ำ ต้องไปหาน้ำผึ้งมาให้นี่เหรอ มัน น้ำผึ้ง โอเค อันนี้ระเบิดได้ปะ ไม่น่าจะระเบิดได้ดูทรง ผม ไปไม่ได้ ต้องมีน้ำผึ้ง ซึ่ง ไอตอนที่เราล่องเรือ ไอตอนที่เราล่องเรือมา มันมีเกาะใหม่อยู่2เกาะ แต่เดี๋ยวผมขอลงไปสำรวจข้างล่างนี่ก่อน ตรงนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยอะ นั่นน่ะ เห็นปะ มันมีอะไรให้วางอะ แต่ไม่รู้จะไปยังไง โอเค ได้ เกาะใหม่มา ไม่เกาะนี้ก็อีกเกาะหนึ่งอะที่ต้องมีน้ำผึ้งให้เรา ดูรอบๆก่อน อุ้ย ชนไม้ <laughs> ชนไม้ล่ะ ก็ชนไม้ไง แล้วชนทำไมแล้ว ชนไม้ไง อ่ะ หมกแป๊กอีก เกาะใหม่ มีเกาะนี้กับ อีกเกาะหนึ่งก็คือ เซาวิน ไปเกาะนี้ก่อนละกัน แต่เกาะนี้รู้สึกเหมือนน่าจะไม่มีอะไร แต่เราก็ไปก่อนละกัน ไปเลย อาเกโลอยู่เฮโว โอเคถึงแล้วเกาะนี้มีบัตรสโตนอยู่ ตรงนู้นเห็นแวบๆอ๋อแล้วก็มีกล่อง โอ้มี2กล่องเลย เก็บบัตรสโตนกัน ครับ อันนี้เก็บไม่ได้น่าจะต้องมีรองเท้า เก็บกล่องนี้ก่อนละกัน ไม่อยากใช้ระเบิดจังเลย ขอลูกระเบิดหน่อย โอเค ไปงั้นเราไปเกาะกันได้แล้ว ไปหาน้ำผึ้งอีกเกาะกันละกันอยู่ไหนเอ่ย ไป
คำคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเล
น้ำผึ้งน่ะเหรอ อยากได้ไปหาสิ
ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ฉันเอามันไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
แล้วชายหนุ่มทั้งหลายก็มุ่งหน้าไปยังแกรนด์ไลน์เพื่อไล่ตามความฝัน โลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดแล้ว
อืม นี่อะไรนะ ระวัง วิงพาวเวอร์ ประตูวิงพาวเวอร์ ง่ายต่อกัน นี่เหรอ แจม แจม if we will have that vitamin ไดเกะ คืออะไรอ่ะ งง หรือว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 เอ้ย โห อย่าพึ่งดิ ประตูมันจะไอ้นี่ง่ายถ้าเรา โอเค โอเค เข้าใจแล้ว อาจจะเป็นอย่างนี้ นี่นะ อ้อย เดี๋ยวดิ โห อีเต่าเวน อ้าว แจม แจมมิ่ง น่าจะหมายถึงแฮกอะไร เราต้องหาไอ้นี่2อันใช่ไหม เนี่ย มัน แล้วไอ้กังหันอีกอันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อ กูก็ตีอันเดียวตั้งนาน อันนั้น อันนี้ ธนูเหรอ เอ๊ะ อันนี้ดีกว่า <laughs> ไม่เสียธนูด้วย นี่ไงมันบอกให้ใช้เวทมนต์ โหน เดี๋ยว ขอค่ายค้างคาวนี่ก่อน ก็ไม่อยากนี่ขึ้นบันได เอ้ย เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ ตรงนี้ไม่มีอะไร นึกว่าตรงนี้มี ปุ่ม รีเซ็ต เอ้ย ผมรู้แล้ว เราจะจัดการกัน โอ้ย นี่ ปั่นทีเดียวหายหมด ปั๊บ เอ้ย เข้าสิ ทาง ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว ปั๊บ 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 ชึบ ปึ๊บ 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 ปั๊บ โอเค ต้องไปเส้นนี้ อันนี้ อ๋อ ออกมาข้างนอก โอ้ แค่เนี้ย โอ้โห เราเล่น ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ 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 โอเค อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว ฮันนี่ ไม่สิไม่ เราไม่ไปทางนี้ คนเมื่อกี้บอกเราว่าเขา เราได้เดี๋ยว level up เขาจอดเรือไว้ก็คือไอเรือหน้าปากถ้ำเนี่ยแหละ อ้าว ขวดน้ำผึ้งไม่แตก โอ้โถ กูก็นึกว่าถ้าปาแล้วขวดจะแตก อ่ะ สบายกูทีเนี้ย ป๊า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  ไปเรากลับไปหา Emblem of Ocean กันดีกว่า มุ่งหน้าสู่แกนไลน์ โอ้โหในที่สุดเราก็มาถึง อ่ะ เอาน้ำผึ้งไป โอ้ขอบคุณมากเลยนะโอเค เอากุญแจมาไข ป๊า ฟึบ อันนี้ผมก็เล่นมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วอะแต่คลิปน่าจะประมาณ10กว่านาทีเอาไว้ว่าเรา ไปหา Emblem of Ocean part ต่อไป บ๊ายบาย